โอเคค่ะ มาดูพาราโบลากันนะคะ พาราโบลาก็คือเซต ของจุดนะคะ ที่เป็นยังไง ที่ห่างจาก จุดที่ตรึงอยู่กับที่จุดหนึ่งกับเส้นเส้นหนึ่งเท่ากัน ไม่ได้หมายความว่าผลบวกหรือผลต่างอะไรมันเท่ากันแล้วนะ แต่หมายความว่าระยะเนี้ยค่ะ เท่ากับระยะนี้ แต่ไม่ใช่ว่า2อันนี้เท่ากันนะ ไม่ค่ะ 2อันนี้เท่ากัน หรือถ้าเป็นจุดนี้ลากมานะคะ ระยะที่มายังโฟกัสกับระยะที่เส้นตรงเนี่ยเท่ากันนะคะ หรือตืดตืด เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็2อันนี้เท่ากัน แค่นั้นเลยนะคะ ทีนี้มาดูส่วนประกอบของมันนะคะ ส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกค่ะ จุด F ค่ะ จุด F จุดนี้นะคะ F ก็คือจุดโฟกัสค่ะ นะคะ จุด F จุดโฟกัสนะคะ จุดนี้ค่ะ จุด V ตัวนี้เรียกว่าจุดยอดค่ะ จุดยอดนะคะ แกนสมมาตรนะคะ หรือครูให้อีกชื่อหนึ่งนะ ชื่อ นี้ แกนสมมาตรคือแกนนี้นะคะ เขาเรียกแกนสมมาตรหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแกนของพาราโบลานะคะ ทำไมถึงเป็นแกนสมมาตร เพราะว่าถ้าหนูพับตามรอยนะ หนูพับตามแกนนี้นะคะ พาราโบลามันจะสมมาตรกันจะทับกันพอดีเลยนะคะ แล้วก็ D ค่ะ D คือตัวนี้ค่ะ D คือตรงนี้นะคะ D คือตรงนี้ สีช้ำกันด้วย D ก็คือเส้น directrix นะคะ เส้น directrix ก็คือจะห่างจาก จุดโฟจากจุดยอดตรงนี้นะคะ จุดยอดกับจุดโฟกัสตรงนี้จะห่างเท่ากัน และต่อไปมันจะเป็น C หน่วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูใน HK กันต่อเนาะ ดูในรูปสมการจะรู้ว่า C คืออะไรนะคะ ความยาวลาตัสเรกตัมนะคะ ถ้ามีจุดโฟกัสก็จะมีลาตัสเรกตัมเสมอ ลาตัสเรกตัมก็ตรงนี้ค่ะ ลาตัสเรกตัมตรงนี้นะคะ ก็จะยาว absolute CC เดี๋ยวเราจะไปรู้กันว่า C คืออะไรนะคะ ทีนี้มาดูรูปแบบมาตรฐาน รูปแบบมาตรฐานของพาราโบลากันนะคะ พาราโบลามีรูปแบบมาตรฐานที่อาจจะต่างจากคนอื่นนะ อย่างเช่นในวงกลม วงรี ไฮเพอร์โบลานะคะ มันจะกำลังสองทั้ง x ทั้ง y เลย แต่ว่าถ้าในพาราโบลานะคะ จะมีกำลังสองอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ สมการมาตรฐานคือ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 4cy ลบ k นะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเป็น x กำลังสองนะคะ ถ้า x กำลังสอง ลักษณะกราฟก็จะเป็นเปิดบนเปิดล่าง หรือว่าเขาบอกว่าหงายกับคว่ำลักษณะของกราฟจะเป็นแบบนี้ นะคะ โดยที่จะหงายจะคว่ำขึ้นอยู่ที่ค่า c ค่ะ ถ้าเป็นบวกหรือว่ามากกว่า 0 กราฟจะหงายนะคะ ถ้า c ตรงนี้เป็นลบหรือน้อยกว่า 4 0 กราฟจะคว่ำลงนะคะ ซึ่ง c ส่งผลต่อยังไง c ส่งผลต่อจุดโฟกัสค่ะ จุดยอดกับจุดโฟกัสจะห่างกัน c หน่วยเสมอนะคะ และก็ส่งผลให้จุดยอดกับไดเรกติกห่างกัน c หน่วยด้วย เพราะคุณสมบัติก็คือต้องห่างเท่ากัน นะคะ ต้องห่างเท่ากัน และเราจะมีข้อสังเกตว่าพาราโบลาเนี่ยนะ จะโอบกอดนะโฟกัสเสมอเลยนะคะ จะกอดโฟกัสแบบนี้เสมอเลย นะคะ โอเค ทีนี้ดูต่อนะคะ นี่ค่ะ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 4cx ลบ h นะคะ 4cx ลบ n ถ้า y กำลังสองก็จะเป็นลักษณะ เปิดขวา เปิดซ้าย นะคะ เป็นลักษณะตะแคงแบบนี้นะคะ ไม่ใช่หงายคว่ำนะคะ ถ้าเป็น y กำลังสอง และเช่นกันค่ะ จุดยอดห่างจากโฟกัส c หน่วย จุดยอดห่างจากไดเรกติก c หน่วยเช่นกัน นะคะ เป็นลักษณะนี้เลย นะคะ ถ้าเกิดว่ามากกว่า 0 ก็ไปด้านบวกนะคะ เห็นไหม ถ้ามากกว่า 0 ไปด้านบวกทั้งคู่เลย ถ้า c น้อยกว่า 0 ก็ลงมาที่ด้านลบของ y ไปที่ด้านลบของ x ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูค่ะแน่มาดูนะว่าเราจะวาดกราฟพาราโบลาแล้วก็เขียนรายละเอียดยังไงกันบ้างนะคะ มาดูรูปแรกค่ะ มาดูรูปแรกนะ x กำลังสองเท่ากับ y นะคะ เราจะเห็นว่าลักษณะของสมการเป็น x กำลังสอง เพราะฉะนั้นมันอยู่ในตระกูลไหนหงาย คว่ำถูกปะ x กำลังสองกลับไปดู x กำลังสองเห็นไหม x กำลังสอง